พร้อมหรือยังเด็กๆเราจะถ่ายคลิปกันแล้วค่ะ
ผมพร้อมแล้วฮะผมแต่งตัวแล้วฮะ
โอ้โหขี้หูขี้ตาเช็ดด้วยนะคะออกสื่อนะคะลูก
แต่งตัวอยู่ฮะ
โอ้ยแต่งตัวไปได้เรื่องนะคะต้องเช็ดขี้หูขี้ตาขี้ตูดด้วยนะคะลูก
นี่ฮะแต่งตัวฮะ
เก่งค่ะ โอ้โห ได้เก้าอี้กับเขาแล้วเหรอคะ
แต่เก้าอี้ฮะนั่งหมอเจาะเลยฮะ
เหมาะเจาะเต็มห่ำเลย
ห่างฮะ
ทำไมต้องมองเขาอย่างนั้นล่ะลูก
ก็มันที่ของหนู
โอ้ก็ยืมถ่ายคลิปหน่อยดิเดี๋ยวเราจะได้ มีรายได้กันนะถ่ายคลิปก็เขามั่งอะลูกอ่ะพี่นุ่นมา แก่ไม่เอาแล้วรู้แล้ว แก่อย่างเดียว
คนน่ารักไหมฮะผมทำนิ้วฮะ
โอ้ยหุย ลูกเจี๊ยบออก
ลูกเจี๊ยบบอกแล้วว่าอย่าถ่ายฮะ
ถ่ายไม่ได้หรอครับฮะ
ถ่ายไม่ได้ฮะยองเป็นลูกเจี๊ยบฮะ
<laughs> อุ้ยลูกเจี๊ยบแดงเจ๋เลยอ่ะ
จิ๊บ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 มึงไงนิ่ง
โอ้ได้นอนด้วยเนาะแสดงว่าพี่โบเขาสละแล้วสิเนี่ย ปงอนิจจังทุกขังอนัตตาลีโบละสังขารนะกูดูแล้ว
สละแล้วทุกอย่าง
เลิกตบมันยัง เลิกขวนหัวน้องยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่สำนึกอีก
ยังไม่สำนึกอีกยังไม่ลงอีกมึง
<laughs> ให้น้องอยู่ด้วยดิ สงสารอุ้ยสงสารน้องกลัวฉก
อะไรฮะ
<laughs>
อะไรขักๆฮะผมไม่เข้าใจเลย
สลิ งร่วงสลิงร่วง น้องนีน
ครับผม
โอ้โหน่ารักว่ะอุ้ยนินแกตัวใหญ่เกินเลยแกตัวเท่าแม่แล้วนิน
หายแม่อยากผมไปเปลี่ยนกับแม่ฮะ
ยี่โบมันตัวเท่าแม่เลยพี่มึงอ่ะ
นะฮะ
อุ้ยนินโตกว่าแม่แล้วนะตัวใหญ่กว่าแม่มากเลยนะนินแก
นะฮะ
ครับ
นี่ผมคงจะภูมิใจดีไหมฮะ
ภูมิใจเหอะมึงกูเกมหลับอีกแล้ว
ง่วงแล้วฮะพอกินเสร็จก็อีอีโอโอฮะง่วงฮะ
ลืมตามานี่เนาะ กินก่อนเลยสมองมึงสั่งเรื่องกินก่อนเลยเนี่ยนิน
ทำไมฮะ สมองไม่มีอะไรนอกจากขี้เลื่อยมึง
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องลูกท้องโตมาหาแม่
ก็เยอะ
ท้องโตไงหนูท้องโต
ดู
ค่ะ ฮึบโอ้โหเก่งนะ ลูกแม่มาอยู่ตรงนี้นะคะอยู่กับแม่ใช่ไหมคนเก่งของแม่
จูสุดแสบใช้มือที่เป็นแผลหั่นมะนาว
แสบ
โอ้ไม่ใช่เหรอคนละรายการหรือ
สมองจำได้เรื่องเก่าๆเนี่ยจำเรื่องใหม่มั้งสิอะไรโจจุดเจ็บ
นึกว่าจะมาอ่านข่าว
จ้ามาจะจริงจอมาจะจริงจอมาจะจริงจอเพื่อนตายหาไม่ยากมาอยู่วัดก็อยู่บ้าน เฮ้ยไอ้นี่ข่าวพวกนี้มันเก่าๆแก่ๆนี่ FC รุ่นใหม่เขาเคยฟังยังไงน้องเบอร์
ข่าวเก่าแล้วฮะ
เก่าแล้วเหรอโอ้โหมีเก่าน้อยๆขูดเล็บน้อยๆ
ผมกำลัง
ขูดให้มันรุนแรงมันก็ได้นี่เนย
เป็นผู้ชายอ่างยองฮะ
มึงไม่ต้องอ่อนโยนหรอกตัวมึงจะเท่าช้างแล้วน่ะ
อ่อนโยนตุดซ่อนเล่นนะมึง
<coughs> คอยตบมุกก็ตลอดไอ้บ้า